นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวาย
ก็ต้องบอกลูกพี่ของผมไปเลยนะครับว่าขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับเพราะลูกพี่คงไม่อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกแล้วแต่ผมขอคลิปนึงละกันนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเรื่อง Market Share ผมรับไม่ได้จริงๆครับตรงนี้ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับสำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับคือคุณก็จะรู้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกนะครับสำหรับคลิปล่าสุดที่ลูกพี่ผมทำออกมาผมได้ดูแล้วนะครับและก็มีการยอมรับจริงๆว่าสำหรับ thumbnail นะครับหรือว่าหน้าปกแล้วก็หัวข้อคลิปเนี่ยก็คือเห็นของผมไปจริงๆแล้วก็เอาไปทำต่อโดยที่ไม่ได้ดูคลิปของผมนั่นแหละครับคือจากคลิปแรกเลยนะเขาไม่ได้ดูเนื้อหาข้างในจริงๆนะครับอันนี้เขาได้กล่าวไว้ในคลิปของเขานะและเนื้อหาที่เขาคิดจะทำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับผมจริงๆแต่ติดอย่างเดียวครับสำหรับตัวผมนะก็คือชื่อคลิปของเขาเนี่ยแหละครับเรียกได้ว่าแซะผมเต็มๆเลยครับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองไปเปิดเทียบกันดูได้นะคืออารมณ์ประมาณว่าผมเนี่ยทำคลิปชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ที่ไร้คู่แข่งใช่ไหมครับลูกพี่ผมก็มาเลยไร้คู่แข่งจริงดิอันนี้เนี่ยไม่ได้ตอบผมแล้วตอบใครล่ะครับคือจะพิมพ์ขึ้นมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ผมอาจจะแบบร้อนตัวไปก็ได้อะเอาเป็นว่าผมร้อนตัวละกันแต่สำหรับเรื่อง Market Share ที่ลูกพี่ที่สอนผมเอาไว้นะครับผมมองต่างมุมแบบมากๆเลยจากท้ายคลิปเลยนะลูกพี่ก็มีการเปรียบเทียบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของร้านกาแฟนั่นเองโดยลูกพี่เนี่ยยกตัวอย่างมาว่าร้านกาแฟก็เหมือนกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์นั่นแหละร้านคาเฟ่หรูหน่อยก็เป็นคู่แข่งกับร้านข้างทางหน้าปากซอยได้เพราะมันคือกาแฟเหมือนกันมันกินได้เหมือนกันร้านนึงอาจจะขายคนเน้นอิ่มร้านหนึ่งอาจจะขายคนเน้นหรูซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะครับสำหรับ Market Share หรือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับต้องบอกเลยว่ามันมีกลุ่มนั้นๆอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคอกาแฟพันธุ์แท้ที่เน้นในเรื่องของเมล็ดกาแฟจริงๆกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบรสชาติกาแฟแบบทั่วไปแต่ก็ขอให้มีห้องแอร์นั่งทำงานได้ทั้งวันหรือจะเป็นกลุ่มที่เน้นราคาถูกไม่ได้ซีเรียสเรื่องของบรรยากาศร้านหรือเมล็ดกาแฟแต่อย่างใดซึ่ง3กลุ่มนี้เนี่ยไม่มีทางเข้าร้านเดียวกันแน่นอนที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยเป็นลูกหาบฝ่ายการตลาดมาก่อนถึงแม้ตอนนั้นบริษัทผมจะไม่ได้ขายมอเตอร์ไซค์ก็ตามแต่ผมก็พอมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้างและคนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้ว่าปกติเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยพูดถึงสเปคเครื่องยนต์หรือว่าแรงม้าแรงบิดต่างๆเลยผมจะพูดถึงแค่ความรู้สึกในการขับขี่รวมไปถึงการวางตลาดของแบรนด์นั้นๆหรือว่ารุ่นนั้นๆก็เพราะว่าผมถนัดทางนี้มากกว่าแต่ลูกพี่จะมาสอน Market Share กับผมเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ใช่นะครับมาผิดทางแล้วลูกพี่เอาเป็นว่าผมขอมาต่อเรื่องของร้านกาแฟที่ลูกพี่ผมได้เริ่มเอาไว้นะครับโดยมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าร้านกาแฟตามห้างหรือว่าร้านกาแฟห้องแอร์ต่างๆราคาแก้วหนึ่งก็ประมาณ 70-80 บาทส่วนร้านกาแฟรถเข็นข้างทางก็ 20 25 หรือจะเป็นแบบพวก Hop Cafe เล็กๆก็ได้นะ 20 25 เหมือนกัน ซึ่งลูกพี่ผมเนี่ยบอกว่าทั้ง2อย่างนี้เนี่ยสามารถเป็นคู่แข่งกันได้ เพราะว่าอยู่ใน Market Share เดียวกัน แต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่ากลุ่มลูกค้าทั้ง2กลุ่มคือคนละแบบคนละกลุ่มกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือว่าจำนวนเงินที่มีอยู่ในกระเป๋า คือมันมีความต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ ถึงแม้มันจะเป็นกาแฟเหมือนกัน กินได้เหมือนกัน แต่กลุ่มที่ทำตลาดนั้นเรียกได้ว่าคนละกลุ่มสำหรับร้านคาเฟ่มีห้องแอร์นั่งสบาย เมล็ดกาแฟพันธุ์ดี คั่วใหม่ๆ กลิ่นหอมหอม คนรักกาแฟก็ต้องยอมจ่ายตังค์ครับ ต่อให้แก้วเป็นร้อยก็ซื้อ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือร้านกาแฟข้างทาง ที่เน้นขายเป็นกาแฟชง กาแฟผง กาแฟโบราณ กินได้แบบชิลๆ แต่ก็ไม่สามารถเทียบความสะดวกสบาย และเทียบความอร่อยได้เท่ากับคาเฟ่จริงไหมครับ ดังนั้นกลุ่มลูกค้าของทั้งสองร้านนี้จึงเป็นคนละกลุ่มกันยังไงล่ะครับ และถ้าถามว่ามันสามารถเป็นกลุ่มเดียวกันได้ไหม มันก็เป็นได้ไงครับ คือนานๆทีเนี่ยคนที่ชอบกาแฟในคาเฟ่อาจจะออกมาซื้อกาแฟข้างทาง หรือบางคนเนี่ยที่เพิ่งเงินเดือนออกปกติกินกาแฟข้างทางโดยตลอดอย่างตัวผม บางทีเนี่ยก็อยากจะแวะเข้าไปในคาเฟ่บ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยราคากาแฟและมอเตอร์ไซค์มันแตกต่างกันมากครับ มันจึงไม่สามารถเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบชัดๆกันได้ คือนึกออกไหมเราสามารถเปลี่ยนร้านกาแฟได้แทบทุกวันครับผม อยากจะซื้อร้านนี้แพงหน่อยก็ได้ หรือจะอยากซื้อร้านนี้ถูกหน่อยก็ได้ แต่กับมอเตอร์ไซค์เราไม่สามารถซื้อใหม่ได้ทุกวันครับ นานๆทีเราถึงจะซื้อ มันเลยต้องคิดเยอะนิดนึง เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ขอคุยเรื่องกาแฟละกัน คุยเรื่องมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ลูกพี่ผมก็ยังยืนยันนอนยันนั่งยันเหมือนเดิม ว่าคู่แข่งของ Wave 125i เนี่ยจะเป็นใครก็ได้ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้าน หรือรถมอเตอร์ไซค์โมเปดซึ่งตรงนี้เป็นคู่แข่งแบบไม่สนลูกใครด้วย ไม่ว่าจะเป็นสายคลาสสิกหรือจะเป็นสายโมเดิร์นเป็นสายสปอร์ตจับมารวมกันให้หมด และบอกว่ามันคือคู่แข่งกัน ซึ่งมันน่าตลกมากๆที่เรียกว่าคู่แข่ง เพราะว่าแต่ละรุ่นนั้นมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสเปคนะครับเอาแค่มองด้านหน้าตัวรถ มองด้านท้ายตัวรถ มองรูปทรงตัวรถ รวมไปถึงมองประโยชน์การใช้งานของตัวรถ ดูยังไงมันก็คนละกลุ่มครับ อย่างลูกพี่บอกไว้บอกว่าเฮ้ยบางคนเนี่ย 125 ซีซีมันอาจจะไม่พอ เขาก็เลยต้องเอา 155 ซีซีมาขี่ คือเราไม่สามารถมองแค่คนใกล้ตัวได้ไงครับ คือเพื่อนเราอาจจะอยากได้รถแรง เราก็เลยคิดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ ผมต้องบอกก่อนว่าทุกคนมีความคิดในการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มมันก็แตกต่างกันไป อย่าง Wave 125i เขาทำตลาดในกลุ่มของรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่เน้นในกลุ่มของลูกค้าที่พรีเมียมขึ้นมาจาก 110i รวมไปถึงขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า เครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า ฟังก์ชันที่เยอะกว่า ราคาแพงกว่า แต่หลายๆคนก็ยอมควักเงินที่จะซื้อมัน เพราะมันคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของสายนี้แล้วครับ ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์ในปัจจุบันมันจะไม่ทนทาน ชุดสีมันสั่นเหมือนเจ้าเข้าไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วรุ่นนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับหลายๆคนครับ และกับ segment เดียวกันที่เป็นคู่แข่งกันแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยมันไม่มีจริงๆ คือจะฝืนเอารถ 155 ซีซีมือ 2 มาเทียบเนี่ยมันก็ได้ แต่ลูกพี่ก็คงต้องเข้าใจก่อนว่าคู่แข่งกับตัวเลือกไม่เหมือนกันนะครับคำว่าคู่แข่งเนี่ยอย่างน้อยๆมันยังต้องมีอะไรที่มันเปรียบเทียบกันได้ ถึงยกมาเทียบกัน เอามาเป็นคู่เปรียบกันได้ ผมจะยกมาหนึ่งตัวอย่างในการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อนะครับ อย่างลุงนุแกรนสตอรี่เนี่ยเขารีวิวรถมือ 2 สมมุติว่าเขารีวิว Jazz GD สักคันหนึ่งก็ได้ และในช่วงที่เขาหาคู่เปรียบให้เนี่ยเคยดูบ้างไหมแบบว่าคู่เปรียบก็คือ รุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้น และสมมุติว่าวันหนึ่งเราดูลุงนุรีวิวรถเนี่ย แล้วเขาบอกว่าคู่เปรียบของ Jazz GD คันที่ 1 Toyota Hilux Revo คันที่ 2 Isuzu All New D-Max คันที่ 3 Mercedes-Benz E 200 คันที่ 4 Lamborghini Aventador เป็นเพื่อนๆดูอยู่เพื่อนๆงงไหมครับ อะไรวะ เอารถอะไรมาเปรียบเทียบ แต่นี่ไม่ใช่ไง พอไปดูลุงนุเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบแต่รถที่มันใกล้เคียงกัน พิกัดเดียวกันทำตลาดในปีใกล้ๆกันทั้งนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกครับ เอารถนู่นรถนี่มาเปรียบ แบบเละเทะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ผมยังงงอยู่เลยว่า เอ้ย เอามาเปรียบได้ยังไง เขาบอกว่าเป็น Market Share Market Share อ่ะ เอาเป็นว่าผมพูดเรื่อง Market Share ก็ได้ คือไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ลูกพี่ผมพูด ผมก็เอาด้วยละกัน ซึ่งในความเป็นจริงบ้านเรานะวันนี้นะครับสำหรับตลาดกลุ่มของรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ Market Leader เนี่ยในปัจจุบันนะครับเป็นแบรนด์ของ Honda นะครับที่มียอดขายแล้วก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดหรือว่า Market Share มากที่สุดนะครับคือจะเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดก็ได้นะ ส่วนรองลงมานะครับจะเป็น Market Challenger นะครับหรือว่าเป็นแบรนด์รองอันดับที่ 2 นั่นเอง ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับว่าคือ Yamaha โดยแบรนด์รองเนี่ยก็มีความคาดหวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะเป็น Market Leader ให้ได้ หรือว่าจะเป็นผู้นำในกลุ่มนี้ให้ได้นั่นแหละ และในเค้กก้อนนี้เนี่ยก็ยังต้องมีลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4 ลำดับที่ 5 ตามไปนะครับเขาก็เรียกมันว่า Market Follower ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์อื่นๆครับ เช่น Suzuki บ้างแบรนด์ไทยบ้างแบรนด์จีนบ้างก็ว่ากันไปนะ แต่ในเค้กก้อนนี้เนี่ยก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกนะครับที่เรียกมันว่า Market Niche โดยกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นรถสไตล์ที่พรีเมียมหรือว่ารถสไตล์ที่ขายความเป็นตัวเองอะนะครับ คือถ้าให้เทียบเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาอะไรมานะ Lambretta Vespa อะไรอย่างเงี้ยละมั้ง ซึ่งที่เราจะคุยกันเนี่ยมีแค่ Market Leader แล้วก็ Market Challenger ซึ่งเป็นอันดับ 1 กับอันดับ 2 ของกลุ่มนี้นะครับ โดยอันดับ 1 ของกลุ่มนี้อย่าง Honda นะครับมียอดขายรวมกันทั้งประเทศอยู่ที่ 1,379,001 คันนะครับ และถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งทางการตลาดของมอเตอร์ไซค์ Honda ในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 75%เลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้มันถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับ Market Challenger ในอันดับที่ 2 อย่าง Yamaha นะครับ ต้องบอกเลยว่าห่างกันแบบสุดๆเลย เพราะว่า Yamaha นั้นมียอดขายรวมกันทุกรุ่นอยู่ที่ประมาณ 280,000 คัน แต่ผมจะไม่ได้เอาเรื่องนี้มาขิงนะครับ เพราะว่าผมแค่พูดถึง Wave 125i เท่านั้น และข้อมูลสถิติการจดทะเบียนนะครับของ Honda Wave 125i นะ ทั้งหมดเนี่ยลืมบอกเลย ผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกนะครับ เป็นข้อมูลในปีพศ 2565 หรือปี 2022 นั่นเอง นั่นแหละครับ ยอดขายของ Wave 125i ในปีพศ 2565 ทำได้ถึง 271,646 คัน ซึ่งดูที่ยอดขายเนี่ยก็ร้องว่า The Best แล้วครับ ถ้าหากจะมาพูดถึงเรื่อง Market Share และผมเชื่อว่าการตลาดเนี่ยคงไม่เอาเค้กก้อนใหญ่ๆอย่างนี้มานั่งดูนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็จะดูเป็น segment ไปหรือว่าดูเป็นกลุ่มรถไปนะครับ อย่างเช่นรถบิ๊กไบค์อีกกลุ่มหนึ่งไปรถแม่บ้านอีกกลุ่มหนึ่งรถออโต้อีกกลุ่มหนึ่งคือมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆประมาณนี้จริงๆเขาแยกย่อยกันมากกว่านี้อีก และถ้าถามว่ารถที่ลูกพี่ผมยกขึ้นมาเปรียบเทียบเนี่ยมันอยู่ใน Market Share เดียวกันหรือเปล่ากับ Honda Wave 125i ถ้าหากเค้กก้อนนั้นเนี่ยเป็นการจัดกลุ่มมอเตอร์ไซค์แบบเดียวกัน เป็นแบบรถแม่บ้านเหมือนกันทั้งหมดโดยไม่ได้แยกย่อยอะไรเกี่ยวกับพวกคลัตช์มือหรือเปล่าเป็นพรีเมียมหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านขนาดเล็กหรือเปล่าคือถ้ารวมแม่บ้านมาหมดเลยมันก็เป็นไปได้ครับที่จะอยู่ในเค้กก้อนเดียวกันแต่ถ้าหากเราเอามาเปรียบเทียบเกี่ยวกับ Market Share หรือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดรถกลุ่มที่ยกมานะครับจะอยู่ในเค้กแบบเล็กๆอะครับเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆที่เราอาจจะต้องใช้แว่นขยายส่องดูว่านั่นมาอะไรวะน่ะเอาจริงๆผมก็พูดเวอร์ไปนิดนึงนะแต่นั่นแหละส่วนแบ่งทางการตลาดมันเล็กน้อยมากๆนะครับอาจจะมีรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้แชร์บ้างกับส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับอันนี้ผมแบบไม่ลำเอียงนะผมพูดตรงๆเลยก็คือ Yamaha Finn นะครับเพิ่งซื้อมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกอวยฟินอวยฟินอย่าพึ่งนะครับใจเย็นเอาเป็นว่า Yamaha Finn เนี่ยมียอดขายในปี 2022 นะครับอยู่ที่ 84,871 คันเลยนะครับถ้าหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ Wave 110i คู่แข่งของเขาเนี่ยเขาทำได้ถึง 16% ของยอดขายของ Wave 110i ทั้งหมดในปีนั้นเลยนะครับและถ้าเทียบกับ Wave 125i ที่ดูเป็นคู่แข่งทางอ้อมของเขาทำได้ถึง 31% เลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าหากมองในมุมของมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศเนี่ย Yamaha Finn จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่แค่ประมาณ 4.7% เท่านั้นเองและยังไม่พอนะครับหากผมทะลึ่งบ้องเอายอดขายทั้งหมดของฟินในปี 2022 มาเทียบกับ Honda Wave 110i ที่บวกกับ Honda Wave 125i ในปี 2022 แล้วล่ะก็ยอดขายของฟินเนี่ยจะทำได้เพียงแค่ 8% เท่านั้นเองคือต้องบอกก่อนนะที่ผมยกฟินมาแกงแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพราะเจ้าฟินเนี่ยเป็นรถที่มียอดขายสูงที่สุดในมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้จากทางค่าย Yamaha พูดถึงมอเตอร์ไซค์ครอบครัวนะครับอย่าง Exciter 155 หรือว่าจะเป็น PG1 ก็ได้นะคือฟินเนี่ยยอดดีที่สุดแล้วยังได้แค่ 8% ของ Wave รวมกันนะซึ่งที่ผมยกมาแบบนี้เนี่ยเพราะลูกพี่ผมจัดเรื่อง Market Share มาให้ผมฟังผมก็เลยความรู้แตกฉานนะครับโดยถ้าเราจะเอา Market Share มาเทียบอย่างที่บอกเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าฟินยังทำได้เพียง 8% ของ Wave รวมกันแล้วรถที่ลูกพี่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ที่แต่ละรุ่นแทบจะไม่เคยได้เห็นบนท้องถนนเลยจะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของ Wave ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์กันนะสุดท้ายนี้ถ้าจะยกแต่ Market Share มาเทียบอย่างเดียวก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Wave 125i ก็คือ Wave 110i นั่นแหละครับเพราะมันมียอดที่สูงกว่าและเป็นรถสไตล์ที่ใกล้เคียงกันหลายๆคนซื้อ Wave 125i ไม่ไหวก็ลดมาซื้อ 110i เป็นหลักนี่แหละครับแต่ลูกพี่ก็ได้บอกเอาไว้บอกว่าค่ายเดียวกันไม่นับเป็นคู่แข่งแม่แบบนี้มันก็ไร้คู่แข่งกันสิครับ Wave 125i ของผมอะแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและคลิปนี้เนี่ยผมสัญญากับลูกพี่ไว้แล้วนะครับว่าผมจะทำเป็นคลิปสุดท้ายต่อให้เขาจะพูดอะไรมาผมยอมแล้วครับคือผมก็รอทำคลิปอย่างอื่นอยู่เหมือนกันนะแล้วผมก็ไม่ได้แบบสบายดีด้วยช่วงนี้ผมป่วยอยู่นะครับแต่ผมก็แบบก็เอาซะหน่อยละกันนะคืออย่างน้อยๆมันก็ได้คอนเทนต์นะครับแล้วก็ยอดวิวยอดอะไรมันก็มาเนาะคือผมก็บ้ายอดวิวอยู่นั่นแหละเอาเป็นว่าก็ช่วยดูกันเยอะๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปผมแล้วก็คลิปลูกพี่ผมนะครับขอฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเตรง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